เธอสับสนหน้าที่ตัวเองเหรอ เธอควรจะอยู่กับเรา ไม่ใช่อยู่กับคนอื่น ไม่รู้หรอว่าตัวเองเป็นของของใคร มีหน้าที่ทำอะไร
กระหม่อมรู้ตัวดีว่าเป็นของใคร ว่าทำอะไร
เธอเป็นของเราจริงๆใช่ไหม ไม่ต้องมารับโทษแล้ว
กระหม่อมเห็นว่าสมควรแล้วพะยะค่ะ เพราะว่าหน้าที่ของคนสนิทของท่านชาย ก็คือต้องได้รับโทษแทน
ท่านพ่อมันไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรวะ
ท่านชายรามินเป็นคนที่สำคัญและมีค่าที่สุดในชีวิตของกระหม่อม ฝ่าบาทอยากให้กระหม่อมทำอะไร โปรดรับสั่งได้เลยนะพะยะค่ะ
อะไรก็ได้เลยเหรอ
You've been such a bad, bad boy. Now I gotta come and take away your toys. You don't get to play with me no more. 'Cause you've been a bad, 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 bad boy.
Get out.